สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ครับผม
ตะเกียงมันมีอยู่สองด้านสองฝั่ง มาทางนี้แน่นก็เดินไปทางโน้น
ก็มาขอพรเสียงโชคเสียงดวงดูนะครับผมก็
หยอดตู้ค่ะ ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ไม่ทำก็หยอดจ้ะ
เป็นวัดที่หลาย ๆคนนะครับผมนักเสียงบุญเสียงโชคต้องมานะครับผม
กุมารจุกดำน้องโชคด
วัดสีว่างอารมณ์นครปฐมนะครับผมก็มาขอพรกันได้นะฮะคนเยอะโคตรๆวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็
ทุก 60 60 60 เลขทะเบียนมันหล่นติดไว้ให้ดูอยู่งวดนะ ไม่รู้ใครดูมั่งฮะ 83ไม่รู้ถูกกันนะ
เป็นวันหยุดผมก็เลยมาขอพรหรือว่ามาไหว้พระนะครับผมก็มากันได้นะครับผม
38 ข้างหน้ามันออกแล้วเหลือข้างหลังอ่ะ 45 ไม่ออก
เราไปดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมไป
ทางนี้จ้ะ เติมและคืนขวดนะจ๊ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
รักโลก
ต้นตะเคียนนะครับผมเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
รักโลกรักโลก
แล้วก็
เอามาใหม่รับดอกไม้ด้านบนครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้
ขอพรกุมารจุกดำกุมารจุกดำน้องโชคดี
พระพุทธรูปหรือว่า
แลกแบงค์มงคลสองใบสองใบแรก
ไหว้ไอ้ไข่นะครับผมตรงนี้นะฮะ
เสียบใส่กระเป๋าน้องจุกสองใบ
ไม่ต้องไปถึงที่สุราษฎร์บุรีเอ้ยสุราษฎร์ธานีนะครับผมที่นี่ก็มีนะครับ
เสียบใส่กระเป๋าน้องจุกสองใบขอคืนหนึ่งใบ
ไอ้ไข่นะครับผม ก็ได้ขอพรไปแล้วนะครับ
ขอคืนจะไปทำอะไรก็บอกน้องจุกนะเย็นนี้รีบไปขอไปฮานอยก่อนเที่ยวแรก
<laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่มีเสียงรบกวนนะค่อนข้าง เสียงอ่อนอัวเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับ
หยอดตู้แล้วก็หยิบครับ หยอดตู้แล้วก็หยิบครับ หยิบแล้วก็หยอดหยอด
ตรงนี้ครับก็เป็น
อ้าวหยิบดอกไม้ไหว้พระข้างล่างขอพรข้างล่าง
เจ้าแม่ตะเคียนนะครับผมต้นไม้ใหญ่นะครับผมต้นตะเคียนนะครับ
ใครจะร่วมซื้อที่ดินย้าย100 บาท100 บาท
ก็มา
ขอบพระคุณคุณโยมทุกสติไม้พระป่าร่วมถมที่ถมที่
ขอโชคขอลาภกันได้นะฮะถู ไถๆกันแถวนี้ดูนะฮะ ก็เพื
ถมที่ถม่ที่เอาไม้พุ่ม5
อจะโชคดีนะครับ
บาท10 บาทปัก5 บาท10 บาทปักใครหยอด100เมื่อกี้ เอามาใครอีก ใครหยอด100เมื่อกี้เลยมานะ คนที่ เมธขาดใจ
มีเจริญสีเจริญสุขก้าวหน้าก้าวไปก้าว มาใหม่ๆขึ้นบนศาลาเติมขึ้นไปตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปนะด้านล่าง
เนี่ยผมก็เดินออกไปข้างนอกนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นตลาดนะครับผมของขายเยอะแยะมากมายนะครับผม
ไอ้นี่อายุมากที่สุดใช่ไหม ไอ้นี่อายุน้อยที่สุด แก่ที่สุดเลยพวกนี้แก่หมดแล้ว
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสวนหย่อมแล้วก็จุดประทัดนะครับผม เป็นที่จุดประทัดนะครับ
ไม่ต้องนั่งนะครับ
ตรงนี้ก็มาจุดประทัดนะครับผม แล้วก็เป็นสวนให้ถ่ายรูปนะครับ
นัดใส่ระบุรองเท้าถอด
ใช่
ใส่
แฟนมาพ่อเอ้ย จ้ะขอพรกันได้จ้ะ
เอามาเขาจะถวายมาเร็ว
หลับตาหยิบเลยครับปั๊บ
ตรงนี้ก็เป็นที่จุดประทัดนะครับผม ถ้าใครอยากจะไหว้ขอพรไอ้ไข่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ไอ้ไข่ ตรงนั้นคือน้องก้าวนะครับผม นะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ จุดประทัดนะครับ
มาแล้วครับอาจารย์มาแล้ว เริ่มอาจารย์มาแล้ว เชิญครับ มารับ ผ่านจาก ลุกขึ้น
ครับผมก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะมาวัดสว่างอารมณ์ก็มาง่ายๆเลยนะครับผม วิ่งตรงมาเพชรเกษมแล้วก็ถึงเซเว่นสว่างอารมณ์ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาขอพรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ
เอาเชิญนะครับเชิญ
แล้วก็
ครับ
มี
แถวเดียว
ที่สักการะ
ครับเตรียมยื่นได้เลยนะครับ
ขอพรหลายๆที่หลายๆอย่างหลายๆอย่างนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม